สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหล จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดง บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม พบกับมุมน้ำเงิน ไนท์ฮอคราชานนท์ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์มุมแดง เฟซบุ๊ก ความสุขกระบือไทย พบกับมุมน้ำเงิน เด่นพรเพชรเอกปัตตานี คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง เดชภาณุ ส.พงษ์อมร พบกับมุมน้ำเงิน เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ มุมแดงพันศักดิ์ ววรรณทวี พบกับมุมน้ำเงิน เพชรน้ำหนึ่ง ต่อสุรัตน์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่เชียร์มันๆอย่างมั่นใจ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดงบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้ง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดกาฬสินธุ์ ซ้อมที่ค่ายเกียรติเพชร ชื่อเดิมบุเรงนองเพชรเกียรติเพชร เป็นมวยเดินเปิดเกม ต่อยหมัดสาดแข้งขวางหน้า เตะหนัก ปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่ง บู๊ดุดัน หลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุด สิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนน ไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ ตุลาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์อีกครั้งครับ กรกฎาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกสาม รวยชัย พอพิมพ์อ่อน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินไนท์ฮอคราชานนท์ อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดตรัง ซ้อมที่ราชานนท์ ชื่อเดิมยอดเพชร เกียรติไพศาล เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะเจาะยางเปิดเกม ต่อยหมัดฟันศอกแรง บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ ไฟล่าสุดพฤษภาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนชายใหญ่วอสุขสันต์ กรกฎาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ เปรียบเทียบเสียสีกันนะครับ คู่นี้สูสีกันครับ แต่ชอบไปที่จังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธมากกว่า มีลูกหักลูกเทบรรยากาศน่าเสือดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่บุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะเบียดชนะไนท์ฮอคราชานนท์ไปได้สนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มุมแดง เฟซบุ๊กฟาร์มสุขกระบือไทยอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมชื่อเดิม เฟซบุ๊กนภพลควายงามเป็นมวยเข่าจากจังหวะสาดแข้งขวาคอแทงเข่าป้อนรับมัดตีเหนียวบูดุดันครับสามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบแปด แพ้คะแนนคีเลียนพุ่มพันม่วงมิถุนายน หกสิบแปด เสมอปูตินสอเทียนโพกรกฎาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนปูตินสอเทียนโพ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินเด่นพรเพชรเอกปัตตานีอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสงขลาซ้อมที่สอสันเพชรชื่อเดิมเด่นพรเพชรสอสันเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดะจังหวะสาดแข้งปั้มรัดมตีคว้าคอแทงยัดไส้บูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองขาแก๊ส เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่วงในเข่าในเหนือกว่าความคุ้นชินเวทีการยืนระยะและบรรยากาศหน้าเสือดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยเจบทชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานีไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มุมแดงเดชภาณุ ส.พงษ์อมรอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ส.พงษ์อมรชื่อเดิมเดชภาณุ จ่ายยุทธกองสืบ เป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ มิถุนายน หกสิบแปด ชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์กรกฎาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงิน เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยอายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่นพเดชมวยไทยชื่อเดิม เพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลัง เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นบูดุดันครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด ชนะน็อกยกสองเพชรเมืองทองส.พงษ์อมร พฤษภาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีสิงหาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้สูสีกันครับแต่ชอบไปที่ทางมวยนอกในดีกว่าฉบับมือความเร็วและการยืนระยะดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยจะบทชนะเดชภาณุ ส.พงษ์อมรไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ มุมแดงพันศักดิ์ววรรณทวีอายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ค่ายววรรณทวีชื่อเดิมพันศักดิ์ไดมอนด์เก้าแปดเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดมัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบแปด ชนะคะแนนพลังบุญแอดสันป่าตองพฤษภาคม หกสิบแปด แพ้นอกยกสามแหลมสิงห์สอเดชพันธ์สิงหาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินมาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดชุมพร ซ้อมที่ค่ายต่อสุรัตน์ชื่อเดิมเพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทย เป็นมวยขวาเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงหมัดหนักแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับสามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบแปด ชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนคร เมษายน หกสิบแปด แพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่าง กรกฎาคม หกสิบแปด แพ้คะแนนเฉียบขาดปอพงสว่างอีกครั้งครับ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะมือความเร็ว ความหนักแรงของอาวุธ มวยยืนในรายการ ความคุ้นชินเวทีและวงนอกดีกว่า ความหลากหลายอาวุธมากกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่พันศักดิ์ววรรณทวีจะเบียดชนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่ง ปูเรนองลูกเจ้าพ่อลงต้มจะเบียดชนะไนท์ฮอกราชานนท์ คู่ที่สอง เฟซบุ๊กฟาร์มสุขกระบือไทยจะบดชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานี คู่ที่สาม เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยจะบดชนะเดชภาณุ ส.พงษ์อมร คู่เอกคู่ที่สี่ พันศักดิ์ววรรณทวีจะเบียดชนะเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้สนุกมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ